สวัสดีครับ ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับวิธีแก้ปัญหานะครับ Facebook ถูกระงับ แล้วก็สาเหตุว่าทำไม Facebook ถึงระงับเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมได้มาอ่านข้อมูลนะครับ ทางศูนย์ช่วยเหลือของ Facebook นะครับ เขาได้บอกเหตุผลไว้ว่านะครับ สาเหตุที่ Facebook ได้ระงับบัญชีนั้นๆนะครับ เพราะเหตุใดนะครับ เขามีเหตุผลอยู่ ห้า ข้อนะครับ ลองมาดูครับว่าคุณผู้ชมเป็นใน ห้า ข้อนี้ไหมครับ ข้อหนึ่งนะครับ การโพสต์เนื้อหาที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดของ Facebook นะครับ ก็คือคุณผู้ชมอาจจะไปโพสต์เนื้อหาที่ไม่เหมาะนะครับ หรือที่ก็ อ่า Facebook เขากำหนดไว้ห้ามโพสต์อะไรแบบนี้ครับ เช่นเนื้อหาความรุนแรงอะไรแบบนี้ครับ แล้ว Facebook เขามาตรวจเจอนะครับ หรือเราโดน report อะไรแบบนี้ครับ เราจะถูกระงับทันทีนะครับ อันนี้ไม่สามารถ กู้คืนได้นะ ผมบอกไว้ก่อน ถ้าใคร มี อ่าสาเหตุที่ Facebook เขากำหนดไว้ให้เรานะครับ ข้อสองนะครับ การใช้ชื่อปลอม อันนี้ผิดแน่นอนนะครับ ถ้าเราใช้ชื่อปลอมแล้วเราถูก report นะครับ เนี่ยครับ เราโดนระงับแน่นอน นะครับ ข้อสามครับ การแอบอ้างเป็นผู้อื่น อันนี้ก็ผิดเลยครับ ผิด ผิดที่สุดอะนะครับ ถ้าเราไปใช้ Facebook นะครับ แล้วเราไปใช้ชื่อ ของคนอื่น แล้วก็รูปภาพคนอื่น แล้วเขามาเห็น เขาอาจจะมา report เรานะครับ เราถูกระงับแน่นอน อันนี้ นะครับ ข้อสี่ การแสดงพฤติกรรมที่ไม่ได้รับอนุญาตบน Facebook โดยการฝ่าฝืนมาตรฐาน ชุมชนของเรา อันนี้คือ Facebook เขาได้มีมาตรฐานนะครับของชุมชนนะครับ อยู่แล้ว ถ้าเราไปฝ่าฝืนเราโดนแน่ๆนะครับ อันนี้ ข้อห้าครับ การติดต่อผู้อื่นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อล่วงละเมิดโฆษณา โปรโมท หรือการกระทำอื่นๆที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ นะห้าข้อนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชม ได้ฟังแล้ว แล้วมีหนึ่งในห้านะครับ อันนี้ผมบอกก่อนนะ ไม่สามารถกู้กลับมาได้แน่นอน ถูกระงับคือระงับเลยนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่อยู่ในหนึ่งในห้านี้ อ่า ยังมีสิทธิ์ครับ ที่เราสามารถจะมาแก้ได้ก็คือมาตรงนี้ครับ ใช้แบบฟอร์มนี้เพื่อส่งคำขอตรวจสอบนะครับ เขาจะบอกก่อนนะครับ หากคุณคิดว่าบัญชีผู้ใช้ของคุณถูกปิดใช้งานอย่างไม่ถูกต้องนะครับ โปรดใช้แบบฟอร์มนี้ครับ นี่เขามีเขามีให้เรา ส่งเอกสารนะครับ หนึ่งนะครับ ให้เราใช้อีเมลหรือเบอร์โทรกับของ Facebook นั้นนะครับ ที่เราถูกระงับไปใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ถ้าใครใช้ชื่อปลอมนี้ไม่ต้องใส่นะครับ เพราะไงก็ไม่สามารถกู้กลับมาได้ <laughs> นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับให้เราใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ หรือชื่อเฟซที่เรา คิดว่าเป็นชื่อของเราจริงๆอ่ะใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น ไอ ดี นะครับ ก็คือหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ก็ให้เราถ่ายรูปนะครับ แล้วก็มาแนบไฟล์มาตรงนี้นะครับ ก็ประมาณเจ็ดวันนะครับ ก็น่าจะได้แล้วนะครับ หนึ่งอาทิตย์เนาะ นะครับ แล้วก็ส่งนะครับ เขาก็จะส่ง อ่า ข้อความมานะครับ ถ้าเราใช้เมลเขาก็ส่งผ่านเมล แต่ถ้าเราใช้เบอร์โทรเขาอาจจะส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ทางเบอร์โทรของเรานะครับ ว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกัน นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้คือบัญชี ที่ถูกระงับหรือถูกปิดการใช้งานไปนะครับ ลองดูครับ น่าจะช่วยได้นะ อันนี้ แต่ถ้าผมบอกก่อนนะครับ ถ้ามีอยู่หนึ่งในห้าข้อที่ผมอ่านไปเมื่อกี้นะ อันนี้ไม่ต้องมาใส่แบบกรอกข้อมูลเลยนะครับ เพราะอันนี้ไม่สามารถกู้กลับมาได้แน่นอนนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าว่าเราทำผิดกฎแล้วไง Facebook เขาต้องปิดเราแน่นอนนะครับ ผมแนะนำให้ไปสมัคร Gmail แล้วก็ มาสมัคร Facebook ใหม่เลยดีกว่า แล้วก็ทำให้ตรง ถูกต้องตามกฎที่เขามีให้เรานะครับ ยังไงถ้าเราทำตามกฎทุกอย่าง เราทำตามกติกาที่เขามีให้ ยังไงเราก็ไม่โดนปิดแน่นอน หรือโดนระงับเฟซแน่นอน ต่อให้คนมา report เราก็เถอะนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปตามตามที่เขาบอกจริงๆ แล้ว Facebook เขามาตรวจสอบ นะครับ ก็ยังไงก็ไม่มีเหตุผลที่เขาต้องมาปิดเรานะครับ โอเคนะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีแก้นะครับสำหรับผู้ที่ถูกระงับแล้วไม่ ไม่ตรงนะครับ ไม่มีหนึ่งในห้าข้อที่ผมได้บอกไปนะครับ อันนี้ นะครับผมก็ลองนำวิธีที่ผมเอาไว้นะครับ ไปแก้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แบบฟอร์มไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็ให้คุณผู้ชม ลองไปไอ้นั่นดูครับ ไปส่งข้อเอกสารหรือส่งข้อมูลนะครับ ให้ถูกต้องตามกฎที่เขาบอกให้ส่งไปเนาะ โอเคครับ ผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผม โอเคครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้า เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์จะมาสอนอะไรอีกนะครับ ก็รอติดตามกันได้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ